สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผู้คุณนะคะ คืออะไรบ้างนะ คลิปนี้เป็นแบบ random นะคะสำหรับผู้ที่ได้มาชมคลิปนี้กรุณาฟังตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ อ่านรายละเอียดใต้ description นะคะ ก่อนที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาขอคนที่พร้อมโอนและตัดสินใจโอนยอดแล้ว ทราบราคาเรียบร้อยแล้วนะคะ พิเศษช่วงนี้นะคะ รับเช็คนะคะ พลังงานของเนื้อคู่นะคะ คนที่คุณคบอยู่คุยอยู่ดีลอยู่นะคะ ใช้วันเดือนปีเกิดหรือนักษัตรเกิดนะคะของเขานะคะ พิมพ์ทิ้งไว้รายละเอียดเราจะพิมพ์ตอบกลับไปนะคะ ว่าคุณมีพลังงานเป็นความรักเป็นเนื้อคู่ไหมนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาในการพูดคุยนานอะไรแบบนี้นะคะ เราจะได้รู้เลยว่าเขากับเราเนี่ยไปด้วยกันได้ไหม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ อ่า ใครแฟนใครไม่ติดต่อมา แฟนใครเลิกไปแล้วนะ เออ คนที่คุณรอคอย มีใครไม่ติดต่อหาคุณ เขาแอบไปทำอะไรลับหลังคุณ เขานอกใจคุณไปแล้วด้วย เอ้ย ทำไมรู้สึกว่า เอ้ย ใครเจอสถานการณ์นี้ เออ แฟนทำไมแฟนฉันอยู่ดีๆเงียบหายไปวะ เอ้ย แอบไปมีใครเนี่ย นะคะ มันเป็น energy แบบนี้นะ อะไรที่ดีคือจะบอกว่าดี อะไรไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดีนะคะ ไม่อวยนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดเราจะบอกให้ฟังให้ทราบนะคะ มาดูต่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของใครบางคนนะคะ ที่มันเป็นความรักอยู่ อ่า เรายังรักเขาอยู่แหละนะคะ ก็ยังมีการรอคอย ยังมีความรู้สึก ยังถือเขาไว้ในความรู้สึกของเรานะ อืม ใครบางคนอยู่ในพลังงานของ อยู่ในความรู้สึกนะ ไม่สามารถเอาคนเนี้ยออกไปจากความนึกคิดได้ อ่า มันยังมีความรักอยู่อย่างท่วมท้นเลย ถึงแม้เขาคนนั้นเราอาจจะรู้ในสถานการณ์ว่าตัวเราอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ โดนเก็บไว้ในสถานการณ์ที่มันอึดอัด มันไม่ได้เป็นตัวจริงที่ชัดเจน เขาก็ไม่ได้ให้ เอ่อ ความชัดเจนกับเรา เราก็จะรอเขาทำไมก็ไม่รู้ ยังรักยังคิดถึงอะไรสไตล์นี้นะคะ อืม มันเป็นเหมือนแบบ อยู่ในความรู้สึก อยู่ในจิตใจความรู้สึกที่มันเซนซิทีฟ บางครั้งเรารู้แล้วแหละว่าเขามีคนของเขาไปแล้ว อืม นะ เราก็ยังเหมือนรักเขาอยู่นะ เหมือนมันมีหวังหรืออะไรแบบนี้ในความรู้สึกของคุณ แต่จริงๆบางคนนะคะ อาจจะแบบว่าไปเจอคำพูด อ่า นะ คำพูดและการกระทำของเขาอะที่พูด หรือทำให้คุณเสียใจนะคะ อืม คำพูดและการกระทำที่มันทำให้คุณเสียใจนะคะ คุณไม่สามารถ เอาความรู้สึกเนี้ยนะ ออกได้ อืม มันเหมือนมีความเสียใจกับความรักนะคะ อืม เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนอึดอัดจาก energy นี้ ฉัน ฉันเสียใจอะแต่ฉันไม่อยากจะรู้สึก แต่ฉันก็ยังรู้สึกนะ แต่ทำไมฉันถึงต้องรักเขาก็ไม่รู้นะคะ อืม นะ รักเขาอะไรแบบนี้นะ บางทีจริงๆสถานการณ์เหมือนน่าจะแบบว่ามัน มันจบไปนานแล้วก็ได้ แต่แค่แบบเรายังยึดไว้อะว่าเรารักเขาอะ เออ เอาออกจาก จาก จากใจไม่ได้ จากความรู้สึกอะ มันก็เซนซิทีฟขึ้นมาเป็นพักๆ ทั้งความเสียใจเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันยังอยู่ในใจของคุณอยู่นะคะ เรามาดูต่อสิว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์หรืออาจจะเป็นความรู้สึกในใจหรือในจิตใต้สำนึกของพวกคุณก็ได้ที่ขึ้นมานะคะ อืม เขาบอกว่าได้รับข้อความการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนสถานะสถานที่ที่เป็นแบบทางไกลนะคะ ทางไกลนะ อืม บางคนอาจจะเป็นคนรัก บางคนอาจจะเป็นลูก บางคนอาจจะเป็นคนในครอบครัวที่ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล หรืออะไรก็ได้ หรือได้รับข้อความข่าวสารจากคนไกลๆนะคะ อืม ขอดูสถานการณ์ต่อมานะ เขาบอกห้าถ้วยนะ อืม แสดงว่าในความรักหรือในการติดต่อสื่อสารครั้งนี้กลับมานะ ราศีมิถุน อาจจะ เอ่อ การติดต่อสื่อสารมาเนี่ยนะคะ มันเหมือนว่าสถานการณ์ให้เรารอคอยนะ มันอาจจะไม่เป็นไปตามอย่างที่ใจเราต้องการ สถานการณ์นี้อาจจะแบบว่าทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเสียใจอะไรอย่างเงี้ย หรือต้องรออะไร เหมือนอะไรมันชะ หรืออะไรมันชะลอ หรืออะไรมันช้า หรืออะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปนะ ราศีมิถุน ราศีธนูนะ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อ่า อย่างกระทันหันนะ ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใน ในความสัมพันธ์ก็ได้ ในการคุยกันติดต่อสื่อสารมาครั้งนี้ก็ได้ มันเหมือนมีความเปลี่ยนแปลงอะ เออ นะ อาจจะช้า อาจจะล่าช้า เขาอาจจะบอกว่า อืม นะ ชาวราศีมังกร ชาวราศีธนูนะคะ สามถ้วย อืม นะ อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง อาจจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการมาหามาสู่ หรือใครบางคนที่คุยกับคนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะ มีการเลื่อนสถานการณ์ หรือไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการนะคะ อืม คุณหรือเขาก็ได้ ราศีธนูกับราศีตุ อ่า ราศีมังกรนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณอีกมีอะไรบ้างคะ ขอดูเพิ่มนะ อ่า เขาบอกว่าช่วงนี้นะ นะ จะมีคนที่นะ อ่า มีความสำเร็จนะ ทั้งเกี่ยวกับหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินอะไรแบบนี้นะคะ เงินทอง มีการเฉลิมฉลอง อืม มีการเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เงินครอบครัวหรืออะไรก็ได้ แต่อาจจะมีใครที่มีครอบครัวแล้วหรือประสบความสำเร็จอะไรหลายอย่างนะคะ อาจจะมีการเฉลิมฉลองดื่มกินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะ อืม ก็ระวังสุขภาพด้วยดูแลสุขภาพใครบางคนช่วงนี้ระวังนะอ้วนขึ้นนะอ่ากินเยอะหรืออะไรแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นคล้ายสถานการณ์แบบนี้ เอ่อเมาหนักไปหน่อยแห้งตื่นเช้ามาเวียนหัวปวดหัวเครียดคิดมากหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ระวัง คนที่เอ่อคนที่โสดคนที่เป็นม่ายนะคะ เขาบอกว่ารอคอยความรักรอคอยรักแท้มานานแสนนานอ่ะมาดูกันนะการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะถ้าคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งหรือกำลังพูดคุยติดต่อสื่อสารกำลังจะตัดสินใจหรือ คิดว่าเอ๊ะมันเอายังไงดีตอนนี้แหละช่วงนี้แหละคุณจะได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้หรือการพูดคุยกับใครครั้งนี้คุณกำลังจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้านะคะมันไม่ยุติธรรมกับความสัมพันธ์ที่เราให้เขาไปนะรอแล้วฉันจะได้อะไรนะคะรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้รับการบริการที่ดีไม่ได้รับเอ่อ ไม่ได้รับความรักเท่าที่ควรเท่าที่หมายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นความรู้สึกการขาดแคลนเขาอาจจะไม่ได้ดูแลเราเท่าที่ควรหรือเขาไม่มีเขาให้เรารอนานเกินไปแล้วหรือคุยไปงั้นๆแหละอืมนะคะก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกระเตื้องมันเหมือนคุยคุยเรื่อยๆคุยเรียงๆไม่รู้กี่ปีกี่เดือนแล้วเหมือนสถานการณ์ได้แค่จะบอกว่าเป็นแค่เพื่อนคุยเขาแค่นั้นนะอืมไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรเลยหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าเรารอนานแล้วอยู่ที่ การตัดสินของคุณแล้วแหละว่านะ อืมเจ็ดถ้วย ความรักครั้งนี้นะอืมที่คุณพบเจอนะอ่าเดอะซันมามันเป็นสิ่งที่คิดที่มโนหรือความเพ้อฝันในจินตนาการหรือมันเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้จริงๆไหมมันจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ใครบางคนมันมีความรู้สึกว่ากำลังพยายามอืมนะคะพยายามให้เขาตัดสินใจหรือพยายามที่จะให้เขาเลือกเราหรือเขาจะเลือกเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนรู้สึกว่า อืมมันเริ่มเหนื่อยอืมมันเริ่มเหนื่อยหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ได้ความชัดเจนตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่ากำลังจะตัดสินใจอ่า ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ถ้าคนคนนี้อืมนะรักคุณจริงดีจริงเขาจะต้องพยายามอืมนะคะพยายามมาหาคุณมาเจอคุณนะคะมาเลือกคุณนะคะ ถ้าใครเป็นผู้โชคดีคนนั้นแต่ นะคะเดี๋ยวขอดูเพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้พยายามนานแล้วอันนี้ตอนนี้คุณจะตัดสินใจจบอ่าเพราะ The Death มาแล้วเห็นไหมแสดงว่าเขาคนนี้เอาความรักครั้งนี้ที่คุยกับคุณเล่นๆเนี่ยคุยกับคนอื่นด้วยหลายคนและเขาก็ไปเลือกคนอื่นนะ เขาไปเลือกคนอื่นอืมการจบสิ้นครั้งนี้นะคะ The Death อ่านะคะ The Death เขาบอกว่าการจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่มันมีความรู้สึกเหมือนว่าก็ยังนึกถึงเหตุการณ์เดิมๆเก่าๆหรือตัวคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเวลาที่เราทุ่มเทไปอ้าว อืมนะในท้ายที่สุดนะเราก็ได้รู้เหมือนว่าเราได้เป็นเพียงแค่เพื่อนอืมหรือคนที่เขาคุยนะ ไม่ได้รับความจริงจังชัดเจนระวังด้วยทุ่มเทความรักให้ใครไปนานและแต่ก็ไม่ได้อะไรสักอย่างกลับคืนมานะ เพราะหกเหรียญเศรษฐีให้ขอทานไปนะคะอืมนะคะก็เหมือนเหมือนว่าคุณกำลังจะตัดสินใจแล้วว่าเอ้ยจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ใครบางคนอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่นะเนี่ยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะอาจจะเป็นราศีพิจิกก็ได้มาดูต่อ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะอ่ะ เขาบอกว่า มีใครคนใดคนหนึ่งนะจะติดต่อคุณมาทางโซเชียลเฟซบุ๊กออนไลน์อ่ะอืมนะ คุยนะแบบอืมคุยปุ๊บอยากมาหาปั๊บเลยอะไรแบบนี้นะอืมอยากมาหาอยากมาเจอหรืออะไรแบบนี้นะอารมณ์เหมือนคนใจร้อนนะใจร้อนนะคะอยากมานะอืมอยากมาเจอเราอะไรแบบนี้นะแต่ระวังความรักความสัมพันธ์ที่มันมาเร็วนะมันก็จะไปเร็วมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเหนื่อยนะเหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์เพราะมันอันนี้ judgment มันมานะต้องระวังอืมความรักความสัมพันธ์ที่ทางโซเชียลออนไลน์มานะเจอกันแป๊บปั๊บมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ไปไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเหมือนแบบความรักที่มาในรูปแบบ อ่านะคะเขาเรียกอะไรอ่ะเออ กรรม กรรมเก่ากรรมจากอดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกเนี่ยสิบไม้เท้าแบกหนักในภาระมันหนักเหนื่อยอ่ะอืมความสัมพันธ์ที่มาเร็วไปเร็วถ้าเขาหายไปปุ๊บเราเกิดไปรักเขาเข้าเข้าแล้วอย่างเงี้ยมันก็มันก็รู้สึกเนี่ยอ่ะเหนื่อยไปไม่ได้ไปไม่ไหวอย่าดันทุลังไปก็ไปไม่ได้อืมนะคะเหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์อยากจะพัฒนาไปไปไม่ได้ต้องใจเย็นๆนะคะโดยเฉพาะใครบางคนที่เจอกันแบบนัดเจอกันเร็วๆความรักความสัมพันธ์ที่ทำตัวเหมือนแบบเด็กนะนะ ความสัมพันธ์ที่เหมือนเด็กอ่ะไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เหมือนเด็กวัยรุ่นนัดเจอกันเร็วอะไรแบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ เดอะสตาร์ราศีกรกฎราศีกุมนะคะเขาบอกว่า เอ่อบางคนนะคะราศีกุมราศีกรกฎเนี่ยนะคะ นึกถึงเรื่องราวเก่าๆความรักเก่าแฟนเก่าอะไรแบบนี้คนคือคุณอะอ่าเขาเรียกอะไรนะแฟนคุณอะไม่ได้ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้อยู่กับคุณอะก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งอยากจะได้ความจริงจังชัดเจนมันจะมีหวังไหมเขากับฉันจะได้กลับมาครองรักกันไหมมันก็เป็นอารมณ์เซนซิทีฟที่คิดนึกระลึกนึกถึงอะไรแบบนี้นะคะนึกถึงอืมแต่ก็ยังมีความรักมีความปรารถนาดีถึงแม้ไม่รู้ว่าจะรอไปถึงตอนไหนหรืออะไรแบบนี้อืมคุณกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยอยู่นะนึกถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าแฟนเก่าอะไรเงี้ยอืมนะที่เราก็ไม่รู้ว่าเราก็แบบว่ายังมีความรักให้เขาอะ ใจเราแบบว่า ไม่ชอบคนอื่นอยากรอคนนี้อืม แต่มันดูเหมือนแบบว่าแบบว่าคือมันเหมือนมันมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เขากับคุณไม่ได้มาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะถ้าเป็นแฟนนะก็อยู่ไกลกันเขาก็ต้องมีภารกิจหน้าที่ไปอยู่ที่อื่นหรือบางคนนะ เขาหายเงียบไปนานมากแล้วอ่ะก็เหมือนใครเข้ามาก็ไม่ได้ชอบไม่ได้รักอ่ะอืมอยากจะรอเขากลับมาอย่างเดียวอะไรแบบนี้ในสถานการณ์นี้นะคะอืมนะมาดูซิ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไร ใครจะเป็นผู้โชคดีที่แบบว่าเออ อ่ะราศีพฤษภนะ Tower อ่ะ Tower มาเลยนะ อ่าเดี๋ยวนะ ราศีพฤษภนะคะ ใครน่าจะเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์ชาวต่างชาตินะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะที่คุยกับใครสักคนหนึ่งทางโซเชียลออนไลน์นะ เอาง่ายๆอ่ะระวัง โดยเฉพาะคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วแล้วแอบคุยคนอื่นนะคะอันนี้เราจะไม่บอกว่าชายหญิงก็มันก็สามารถเป็นได้หมดแหละคุยกับคนอื่นทางโซเชียลออนไลน์ เขาบอกว่าเออศีลธรรมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย คนของคุณจับได้นะบ้านพังเลยอะ อืมนะคะ คือแบบว่าคนของคุณจับได้ก็อืมทำให้ทำให้อะไรอะ ความสัมพันธ์พังทลายนะคะอืม บางคนอะไพ่มันขึ้นแบบนี้ว่าบางคนมีการสัญญาคุยกับใครทางโซเชียลออนไลน์สัญญาว่าเขาจะมาหาเราแต่อันนี้มาไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนคนนี้เหมือนเขาไม่ได้ว่างอยู่ แทเลแฟนขึ้นเนี่ย คือมันไม่ถูกต้องศีลธรรมประเพณีแน่นอนแสดงว่ามันมีข้อห้ามเรื่องศีลธรรมแสดงว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแล้วคนของเขาจับได้อะคนของเขายื่นคำขาดหรือจับได้หรือรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาไม่ได้มาหาคุณแน่นอนก็ต้องเลิกกันไปนะอันเนี้ยเธอ Tower มาความสัมพันธ์ที่ต้องพังทลายไปอ่ะมีการจับได้แหละนะคะ ที่ไม่ได้มาเราได้รับรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ <coughs> เนี่ยนะ ห้าดาบก็ขึ้นยืนยันต่อมานะคะ ต้องถอยออกมาจากความสัมพันธ์เห็นไหมคนที่มันมีสองคนที่คบที่คุยอ่ะมันก็ทำให้มีปัญหาวุ่นวายอยู่แล้วนะสองเหรียญเนี่ยนะ ราศีพฤษภราศีสิงห์นะคะสิบดาบมาอ่ะอืม Tower กับสิบดาบดูอยู่เลย เอาง่ายๆแหละนะเราก็รู้สึกเสียใจเศร้าเสียใจ บางทีสิ่งที่กำลังจะเกิดนะบางทีไพ่ อาจจะไม่ได้บอกกับสิ่งที่ดีเยอะนะคะเพราะว่าอะไรที่กำลังจะเกิดที่ไม่ดีหรืออะไรไพ่เขาก็จะบอกหรือ เขาจะเตือนนะคะจะบอกจะเตือนว่าเอ้ยมันเจอสถานการณ์แบบนี้คือมันเหมือนว่า คนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยอยากจะไปแต่ก็ยังไม่ได้ไปแล้วก็มีปัญหากันนะคะคือเหมือนยังไม่ได้เลิกแต่ก็เปิดโอกาสให้คุยคนอื่นส่วนใหญ่เนี่ย อืมคนชอบเป็นแบบนี้นะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าพวกคุณนะคะคือ คนเราอะมนุษย์เราอะก็คือมีความเห็นแก่ตัวจะคือยังไม่ได้เลิกกับคนเก่าหรอกยังไม่ได้เลิกกับคนที่อยู่ก็พยายามจะจะหาสิ่งใหม่แสวงหาสิ่งใหม่สิ่งที่จะดีกว่าอะไรเงี้ยสิ่งที่มีอยู่ แต่ถ้าเกิดสิ่งใหม่ยังไม่ได้ก็ยังไม่ทิ้งสิ่งเก่าที่มีอยู่ถึงแม้มันจะอึดอัดใจไม่ชอบไม่ดีไม่ถูกใจอะไรก็แล้วแต่ก็ยังพยายามทนทู่ซีอยู่อะไรแบบนี้นะคะทุกคนส่วนมากจะเป็นแบบนี้จะไม่ค่อยมีใครหรอกที่แบบว่าไอเนี้ยไม่ดีเราตัดสินใจออกมาโดยที่ไม่มีคนอื่นไม่มีมือที่สามไม่มีที่หมายใหม่แล้วแบบเลิกมาอยู่โสดหลายปีห้าปีสิบปีแล้วค่อยหาใหม่เมื่อตัวเองพร้อมนะคะส่วนใหญ่คนไม่เป็นแบบนี้อืมนะคะ และส่วนใหญ่ปุ๊บมันก็จะมีปัญหาทั้งเขาทั้งเราหรืออะไรก็ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ พบเจออะไรที่ดีหรอกนะคะบอกเลยแล้วก็ ที่มีอยู่ก็ไม่ดีไม่ได้รักเพิ่มมากขึ้นคนใหม่ก็ไม่ดีอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นวิบากกรรมของศีลธรรมความซื่อสัตย์นะศีลข้อที่สามไม่ดีนะอืมนะ ชาวราศีเมษนะอ่ะชาวราศีเมษหรือใครที่คุยกับชาวต่างชาติอ่ะการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมษราศีกันนะแล้วก็อืมราศีมีนนะคะ การพูดคุยติดต่อสื่อสารเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษชาวราศีกันหรือชาวราศีมีนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นคนของคุณหรือตัวคุณก็ได้นะคะเขาบอกว่า การอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะอืมหรือนะสิ่งที่กำลังจะเกิดก็คือคุณใช้ความสามารถพิเศษของคุณนะใครอยากทำงานใหม่ใครอยากทำอะไรที่มันเหมือนว่าการเรียนรู้การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเริ่มเป็นงาน การเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งอยากเรียนต่ออยากศึกษาต่อหรือทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันแบบมีรายได้ขึ้นมาสามารถทำได้แสดงว่า คุณมีศักยภาพเพียงพออืมนะคะจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะได้นะคะ ไม่เกี่ยวกับความรักนะอืมนะการอยากเรียนรู้อะไรแบบเพิ่มพูนวิทยาฐานะให้ตัวเองอ่ะเออเก่งขึ้นเอ่ออีกด้านหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เคยเรียนในมหาลัยหรืออะไรของคุณมันมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่คุณเหมือนว่า สนใจเออสนใจ อาจจะเกี่ยวกับด้านชีวิตจิตวิญญาณนี่แหละนะคะความรู้อะไรที่มัน เออเขาเรียกว่าอะไรหาคำตอบให้ชีวิตของตัวเองอืมนะหาคำตอบเนี่ยช่วงเนี้ย เหมือน อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ครูบาอาจารย์หรือ สิ่งที่คุณเคยมีแต่เก่าก่อนอาจจะเป็น ในอดีตชาติหรือทรายสัญญาณที่มันมาเออมันมาให้คุณรู้รู้สึกรู้ด้วยเซนส์อะไรของคุณเองก็แล้วแต่ที่เหมือนว่าพบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณก็ก็กำลังเอ่อหลงไหลกับมันอะไม่เกี่ยวกับความรักนะเอออาจจะเป็นตำราอาจจะเป็นศาสตร์อะไรสักศาสตร์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยช่วงนี้เรารู้สึกแบบอืมฉันเรียนรู้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออเมจิเชียนเนี่ยคือผู้รู้อืม เก่งหลายด้านหลายอย่างอย่างเงี้ยนะคะเซนส์ลางสังหรณ์การอยู่กับตนเองนะ การแบบเริ่มอะไรใหม่ๆอ่ะอืมส่วนใหญ่น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อด้านปรัชญาการใช้ชีวิตการเข้าใจอะไรมากกว่าแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นงานก็การเริ่มต้นใหม่จากเขาเรียกอะไรอะจากความสามารถพิเศษของเราอืมนะสร้างเป็นงานขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็ได้ บางคนก็ เรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็ดีก็ได้อยู่นะ The Fool อ่า จิตวิญญาณของใครที่กำลังรู้สึกสับสนวุ่นวายเออไม่พอใจกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ นะคะฉันกำลังอยากจะไปจากตรงนี้อ่ะเช่นความสัมพันธ์มันเบื่อหน่าย บางคนก็อยู่แต่บ้านบางคนก็อยากไปเที่ยวเขาบอกว่าถ้ามีการเดินทางอ่ะเดินทางอะไรไปไหว้พระแล้วกันเนาะเดินทางไปเที่ยวสถานที่ใกล้น้ำวัดที่ใกล้คลองใกล้แม่น้ำอะไรที่มีคลองเนี้ย เออมันอาจจะนำพามาทำให้คุณได้อะไรอะ ได้โชคลาภไหมอ่ะเนี่ยเอออะโชคลาภก็แล้วกันอืมหรือถ้าไม่ได้โชคลาภมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่า ปลอดโปร่งสบายใจไม่เอ่อยินดีพอใจกับสถานการณ์ที่ทำให้เราแบบมีความสุขขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออคล้ายๆเนี้ยอืมนะคะ ถ้าใครกำลังรู้สึกเหมือนว่าอืมเบื่อ ออกไปออกไปนอกบ้านออกไปที่อื่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาเหลืออีกแค่สามใบนะคะ <coughs> ถ้าสมมติว่าใครมีลูกอ่ะอืมช่วงนี้ก็ อาจจะมีการขอเงินอืมนะคะใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ ลูกอาจจะ ใช้เงินเปลืองหรือใช้เงินมือเติบหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะอืม ใช้เงินเปลืองใช้เงินมือเติบหรือลูกอาจจะไม่เชื่อฟังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ อย่างไรก็ เป็นยังเป็นครอบครัวอยู่อะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนหมายถึงว่าคุณก็ยังมีเงินที่จะใช้จ่ายเขาเรียกว่า เอ่อ ความเอ่อความเก่งนะคะความเก่งหรือประสบการณ์ของคุณที่ทำงานหาเงินเออก็ยังไปได้อยู่นะคะ เหมือนว่ามีคนมาขอเงินคุณอืมลูกก็ได้ต้องส่งเงินให้ลูกอืมคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอืมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ใครที่เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆหรืออะไรแบบนี้ก็ อื ต้องระวังนะบางครั้งอาจจะ บางครั้งอาจจะมาเร็วหรือไปเร็วหรืออะไรอย่างนี้นะคะอย่าอย่าอย่าเพิ่งเอ่อ อย่าเพิ่งบอก เขาเรียกอะไรอะอย่าเพิ่งบอกหรืออย่าเพิ่งพาใครไปบ้านหรืออะไรแบบนี้เหมือนว่าอย่าไว้ใจใครง่ายเกินอย่าไว้ใจใครเร็วเพื่อนที่เข้ามาคุยมาคบโดยที่เรายังไม่เจอไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่สนิทหรืออะไรก็ ระวัง นะระวังเกี่ยวกับบ้านเงินอะไรของเราระวังเกี่ยวกับครอบครัวเราหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ หรือบางทีอาจจะมีใครบางคนที่ ใช้คำพูดที่เออไม่ดีให้เราอะไรแบบนี้นะคะอืมก็ระวังไว้นะก็น่าจะมีแค่นี้แหละสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกคุณนะคะ ขอมีความสุขในการรับชมนะคะท่านใดที่เกิดสถานการณ์ขึ้นหรือหาคำตอบอะไรไม่ได้ก็ติดต่อดูดวงกับหมอแจนได้นะคะคลิปนี้หมอไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ